ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตยอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานะประจําวันเต็มใจเสนอรายการม้านะประจําวันเรื่องเาวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า มานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่เ1วะเอ็ดกุมภาในหัวข้อเหลืองที่มีซือว่าคําสัญญาที่เกินจกจินตนาการและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนฮู้และสามัคคีทําห่วมกันในมือน้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองปโตบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่8ปดพระธรรมสองปโตบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่8ปก็ได้ปรากฏเรื่องรลวและเนื้อในดังต่อไปนี้ ขอให้ประคุณและสันติสุขจงเพิ่มทวีขึ้นแก่เจ้าทั้งหลายโดยการหู้จักพระเจ้าและในพระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาด้วยเห็นแล้วว่าฤทธิดเดชของพระเจ้าได้ทรงประทานสิ่งสารพัดแก่พวกเขาซึ่งจําเป็นต่อชีวิตและต่อการดําเนินตามทางของพระเจ้าโดยการหู้จักพระองค์ผู้ที่ทรงเอื้อพวกเขา ด้วยสางาลสีและความล่ำเลิศของพระองค์ด้วยสิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ทรงประทานพระสัญญาประเสริฐอันใหญ่หลวงแก่เ้าทั้งหลายเพื่อว่าด้วยสิ่งเหล่านี้พวกเจ้าจึงหนีพ้นได้จากความเสื่อมโทมที่มีอยู่ในโลกนี้เพราะตัณหาและได้หับส่วนในสภาพของพระองค์เพราะเหตุนี้แหละเจ้าทั้งหลายจงอดสาพยัญามจนสุดกำลัง เพื่อจะเอาคุ้นความดีเพิ่มความเสือเอาความหู้เพิ่มความดีเอาความหู้จักบังคับตนเพิ่มความหู้เอาความมั่นใจเพิ่มความบังคับตนเอาความเลื่อมใสในพระเจ้าเพิ่มความมั่นใจเอาความหักพี่น้องเพิ่มความเลื่อมใสในพระเจ้าและเอาความหักค้นทั่วไปเพิ่มความหักพี่น้องด้วยว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ มีอยู่ในพวกเจ้าอย่างบริบูรณ์แล้วก็จะเหตให้พวกเจ้าเป็นคนดุมันและเกิดผลในการหูจักองค์พระเยซูคริสเจ้าของเฮาทั้งหลายท่านผู้ฟังที่คลรบในเวลาที่เฮาล่มเหลวที่สุดเป็นการง่ายที่จะเส่อว่าทุกอย่างสายเกินไปสำหรับเฮาและเฮาได้สูญเสียโอกาสในชีวิต ที่มีเป้าหมายและมีคุณค่านั่นคือสิ่งที่ทานเอเเลียตอดีตผู้คุ้มขังในคุกที่มีการถือหักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดในเมืองนิวยอร์กได้อธิบายถึงความหู้ซึกในฐานะนักโทษเพื่อนกล่าวว่าค่อยได้เหตุผดสัญญาหลวงหลายคำสัญญาเกี่ยวกับอนาคตของค่อยเองคำสัญญาถึงสิ่งที่ค่อยสามารถเป็นได้ นี่คือโครงการก้าส่คุกเป็นโครงการระดับปริญญาตรีของวิทยาลัยหนึ่งซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเอเลียสคณะห่วมโครงการท่านเข้าห่วมกลุ่มโตว,วาทีซึ่งเอาชนะกลุ่มจากมหาวิทยาลัยฮาวาร์ดในปี2015สำหรับท่านเอเลียสการได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งของกลุ่มเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าคำสัญญาต่าง บได้หายไปจนหมดสิน้นการเปลี่ยนแปลงที่ค่ายกันเกิดขึ้นในใจของเฮาเมื่อเฮาเริ่มเข้าใจว่าข้าวดีแห่งความหักของพระเจ้าในพระเยซูนั่นเป็นข้าวดีสําหรับเฮาเซ็นกันเฮาเริ่มหับหู้ความอัศจรรย์ใจว่ายังโบสายเกินไปพระเจ้ายังคงมีอนาคตสําหรับอยท่านผู้ฟังที่คารบนี่เป็นอนาคตที่เฮาบ่สามารถสร้างหรือเฮดให้สูญเสียไปได้ แต่ขึ้นอยู่กับพระคุณและฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นอนาคตที่ปลดปล่อยเฮาจากความสิ้นหวังในโลกและเติมหัวใจเฮาให้เต็มด้วยพระสง่ารัศีและความล่ำเลิศของพระองค์เป็นอนาคตที่มั่นคงในพระสัญญาที่เกินกลัวจะจินตนาการได้ของพระคริสต์และอนาคตที่เปลี่ยนแปลงสู่อิสรภาพอันหุ่งเฮืองแห่งบรรดาลูกของพระเจ้า ท่านผู้ฟังที่คารบขอให้ท่านผู้ฟังคิดและไขค,ควรเบิ่งน้ากันว่าย้อนอยังจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะยอมหักประคุณและความหักที่เฮาบ่สมควรได้รักการหู้ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเขามีอนาคตที่เต็มไปด้วยความงดงามที่เกินจินตนาการนั่นสัมผัสใจเจ้าอย่างใดแล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานะประจําวัน ซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเยซูเจ้าในบางมือขน้อยเอาแต่เห็นให้ตัวเองและผู้อื่นพิดหวังและทำลายอนาคตที่เคยคิดฝันไว้ขอช่วยขน้อยให้เห็นถึงความงดงามของอนาคตที่พบได้ในพระองค์อธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอาเมน